แม่ช่วยชาร์จแบตหน่อยเลยหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาเมฆก็ชาร์จอยู่แล้วก็เอาตัวนั้นมาชาร์จทีนะตัวห้อยอยู่นะไม่ได้เหรอ
เหมือนมันใหญ่
มันใหญ่บ่ ของแพมทำไมไม่เอามา
น้องก็ตัวนั้นน่ะมันชาร์จ
ตัวลายๆน่ะทำไมไม่เอามา
ก็มันชาร์จช้า
เออ
มันไม่เหมือนตัวนี้
ช้าก็ยังดีกว่าไม่มี
เบะมดขึ้นโทรศัพท์
โอ้ยเพิ่นโบกโบกมือบายบายแล้วเพิ่นบ่ทักทายนะเพิ่นเข้ามาจอบนะ
เบะไม่มีเห็น เบะมดขึ้นโทรศัพท์เบะ
สวัสดีค่ะคุณ
มดขึ้นโทร
คุณบักน้อย
อืมมดขึ้นโทรศัพท์
ช่างมัน บาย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 
เอ๊ะมันจะดูอ่ะ
เดี๋ยวก็ลงเลยล่ะ เดี๋ยวก็ดูลงแล้วลงแล้ว
ของเบะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
หรือสิบกว่านาที
ได้ได้เจ็ดสิบสี่แพมก็จะเอา มาช้ามาจะไปพูดเลย อืมไม่อยากได้เลย
หามน้อยว่าซั่น <laughs> นอนน้อยว่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะเบะเหมือนจะเต็มแล้วนี่ไงสีเขียวแล้ว
โอ้นี่ไงมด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 มาจากไหนเนี่ย
เบะ มันเบะเต็มแล้วนะ
เต็มก็ช่างเดี๋ยวมันก็หมด เมฆก็จะแช่ไว้อย่างนี้แหละ คุณหล่อคุณหล่อมาบ่ทักเนาะคุณหล่อเออเพิ่นมาแอบ
ของแพมหนักแล้ว ของแพม
ก็เห็นตัวเลขขึ้นอยู่ดีเพิ่นมาแอบคุณเหมียว พอขี้ค้านเว้าพอขี้ค้านคุย
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปจังซี่ก็ดีเนาะเฮาก็ไปจังซี่แหละเตะท่าตลอด <laughs> เนาะเนาะเหมียวว่าซั่น เพิ่นมาแอบอยู่เพิ่นหาบ่คุย คนย่างนักปะคักเนาะ ที่เข้าไปแอบคือกันหั่นละบัดนี้ เข้าไปแอบเข้าไปแอบ เมื่อวานก็เข้าไปแอบอยู่เมื่อวานค่อยก็บ่ทักคือกันนะว่าค่อยบ่วางค่อยอันหมอเอิ้น ค่อยเห็นอยู่เจ้าไหลอยู่อัน ทุ่งนา แต่เพิ่นเอาเรื่องหยังบ่ฮ้องใส่กันโวกเวกโวกเวกอยู่ ค่อยปิดเสียงไว้ฟังแป๊บเดียวเขาก็ปิดเสียงไว้ หมอเอิ้นบ่ได้ยินเขาสิหายหู นั่งท่าหมอเอิ้นจนหลับ หลับคาโต๊ะคาเก้าอี้ ก็เป็นตะนอนหายอันนั้นก็ได้ จ้าคนรอว่าซั่นพี่เหมียวว่า เน็ตมันหอดทางหน้าบ้านอยู่บ่ได้ยางไปเบิ่งจักเข้า ถึงไหมถึงไหมมันเปิดได้ไหมล่ะเครื่องสกัดมันก็เด้อ เอาอันนี้มันอนุญาตให้เปิดแล้วแพม มันไม่อนุญาตดึงยังไงก็ไม่ออก มาเอาผ้าอ้ออีลาเร็วๆนี่ เครื่องบินก็ขึ้นสองนาทีต่อขั้นสามนาที อุ้ยบ่เห็นหงเดี๋ยวบัดนี้เริ่มตา เข้าไปเฮ็ดงานมืดมืด เงียบทีลี โอ้ฝนมันสิมา โอ้บ่เห็นหง บ่เห็นหงบ่เห็นหง แสบตา เก็บซะลูกเก็บผ้า พี่แพนรดต้นไม้หรือยังนี่ หืม รดต้นไม้หรือยัง โอ้ยผักแหวนเพิ่นก็จะแม่นปลูกเนี่ยเนาะ ไม่ได้เอามาปลูกให้อีกเนาะ บ่ขึ้น
ใส่ยังไงก็ไม่เต็ม
อืมมาตากไปเอาไม้แขวนผ้ามาก่อน
หนัก
เอาไม้แขวนผ้า
ผมมองไม่เห็นทาง
ก็วางตรงนั้นก็โดดลงเลย นั่นแหละ โดดลงเลย อันห้อยนะมือนี่เนี่ยมิแต่ตัวเงินตัวทองมือนั้นเขากล้องวงจรปิดเขานั่น แล้วเขาถ่ายไว้ ตัวบ้ากไงห้าวคนนี่คุณเหมียว เอาหางตีกระจกอันนี้ยุปั้วปั้วอยู่นี่คุณนะเป็นห้อยอยู่หัน
เหม็น
ไม่ย้อนกระจกบ่แตะ
เหม็นด้วย
เหม็นมาซันก็ว่าอัน